สวัสดีครับ อันนี้สวนหญ้าฮาราฟัสบราซิลนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หญ้าฮาราฟัสนี้นะครับ อยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้า หมู่ ห้า ตำบล บ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัยนะครับ อันนี้วันนี้เรามาแยกหน่อนะครับ เพื่อส่งลูกค้าในรอบสิ้นเดือนนะครับ เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสองร้อยหน่อ
หนึ่งพันสองร้อย หน่อนะครับ เราลองมาดูนะครับ ว่าเราแยกจากไหนนะครับ นี่นะครับ เป็นต้นพันธุ์ฮาราฟัสบราซิลอายุ นี่จะเกือบสี่เดือนนะครับแปลงแปลงนี้นะครับ ดูขนาดใบนะครับกอนะครับ ในการปลูกของเราปลูกแค่ต้นเดียวนะครับ ต่อหนึ่งหลุม นะครับ ก็ลื่น ลองถ่ายไปดูนะครับ บนพื้นที่สี่ไร่นะครับ ลุงกำลังแยกอยู่ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่นะครับจะเป็น หน่อพันธุ์ที่เรา จัดส่งนะครับ จะมี รากติดแบบนี้นะครับ เป็นรากสีม่วง ในกรณีที่ว่าเราจัดส่งไปแล้วนะครับ ส่ง สองถึงสาม วันนะครับ ได้รับ ก็เมื่อลูกค้าได้รับแล้วนะครับ แช่น้ำเปล่าๆนะครับ สูงสักประมาณขนาดนี้ รากเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ๆแบบนี้อีกเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่ว่าเราจะส่งไปแบบนี้แล้วรากมันเหี่ยวนะครับ เราก็แช่น้ำไว้สักสองหรือสามวันก็ได้ แต่ไม่ให้เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ แช่น้ำเปล่าๆรากเขาก็จะงอกขึ้นมา ในการจะส่งเราก็จะตัดประมาณนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งฟุตนะครับโดยประมาณ เราขายอยู่ที่ยี่สิบห้าต้นห้าร้อยห้าสิบห้าต้นหนึ่งพันจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ครับ ก็ โปรตีนอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความหวาน สิบสี่ บริก กากใยอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะฮาราฟัสบราซิลรากม่วงนะครับ มาโทรศัพท์มา แปลงนี้สูงท่วมหัวหมดแล้วนะครับ ตรงนี้จะอยู่ หลังคอกหมูนะครับ ดูใบนะครับ งามมาก เมื่อคืนฝนตกนะครับมันตอนนี้มันต้นพันธุ์อายุเยอะนะครับแก่แล้วก็ล้มลงไปก็มีนะครับ นี่ครับขนาดใบ เราลองมาเปรียบเทียบกับใบอ้อยนะครับ พอดีมีอ้อยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับใบฮาราฟัส โตนะครับหนึ่ง ความใหญ่นะครับ สี่นิ้วนะครับที่วัดได้เอามาเปรียบเปรียบเทียบกับใบอ้อยนะครับนี่ครับ ฮาราฟัสจะมีความ โตกว่าแล้วก็เขียวกรอบ ไม่คายไม่คมไม่คันไม่บาดมือนะครับ อันนี้ฝนเพิ่งตกลงมานะครับ เมื่อตอนแล้งนะครับไม่ได้รดน้ำก็จะมีใบเหี่ยวลงบ้างนะครับแต่ก็ไม่ตายนะครับ ปกติหญ้า ฮาราฟัสตัวนี้จะไม่ค่อยมีใบล้าสักเท่าไหร่นะครับนี่คือที่เราแยกไว้นะครับ แยกเมื่อเช้าเพื่อรอ ส่งให้กับลูกค้า นะครับลุงแยกเอาไว้ หนึ่งพันสองร้อยหน่อนะครับ แล้วก็นี่อีกแปลงหนึ่งนะครับ ยี่สิบห้าต้นห้าร้อยห้าสิบห้าต้นหนึ่งพันนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้นะครับ หญ้าตัวนี้ปลูกระยะห่างเมตรคูณเมตรนะครับ ตอนเริ่มปลูกเริ่มต้นเลยนะครับผมได้ ยังไม่รองพื้นอะไรนะครับ ก็จะรอให้เขาได้อายุประมาณสักหนึ่งเดือน ก็จะใส่ปุ๋ยยูเรีย พอเดือนครึ่งก็จะใส่เป็น สูตรสิบห้านะครับสูตรเสมอ แล้วก็ พออายุสองเดือนผมจะใส่เป็นปุ๋ยคอก นะครับ แปลงนี้เป็นแปลงใหม่นะครับ ปลูกเมื่อ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ที่ผ่านมา ก็ได้แยกไปหลายชุดแล้วนะครับ แปลงนี้ ของแท้แน่นอนครับ สินค้าตรงปก ครับ ผมขายมา เข้าปีที่จะเข้าปีที่สามแล้วนะครับ ที่ขายมา ผมไม่มีรหัสสมาชิกอะไรแบบที่เขาคุยกันในกลุ่มเฟซหรือว่าใน กลุ่มโลกออนไลน์นะครับ ที่ว่าจะต้องมี เป็นลูกฟาร์มนู้นลูกฟาร์มนี้ ผมไม่ได้เป็นลูกฟาร์มนะครับ เพราะผมไม่ชอบยึดติด กับ สวนนู้นสวนนี้ต่างๆนะครับ ผมปลูก ก็เพื่อได้จำหน่าย แบ่งปันให้กับสมาชิก ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงตั๊กแตน นะครับ เลี้ยงสัตว์กินพืชต่างๆนะครับแพะแกะ ให้ได้ไปปลูกนะครับ ผมก็แบ่งจำหน่าย ในราคาที่ว่า มาตรฐานนะครับ ยี่สิบห้า ต้น ห้าร้อย ห้าสิบห้า ต้น หนึ่งพัน ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เก้า มีต้นพันธุ์เพียงพอต่อการจัดส่งนะครับ บนพื้นที่สี่ไร่ ผมรับรองว่าเพียงพอต่อลูกค้าแน่นอน เพราะรอบส่งผม ในเดือนนี้นะครับ ผมจะส่งวันเว้นวันส่งวันเว้นวันมาโดยตลอดนะครับ เป็นวันนี้นะครับ เป็นวันสิ้นเดือนก็ จัดส่งวันที่ สามสิบเอ็ด ก็วันนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย หน่อเช่นเดียวกัน ต้องขอบคุณลูกค้าทางภาคอีสานนะครับ อาจจะได้น้ำฝนกันบ้างแล้วก็มาสั่งพันธุ์หญ้าไปปลูกเรื่อยๆนะครับ ต้นพันธุ์ที่ผมแยกส่งนะครับ ผมจะคัดพิเศษ ไม่ดีไม่จัดส่งให้นะครับ ต้องคัดที่มีรากแล้วนะครับ แล้วก็ต้นพันธุ์ได้อายุพันธุ์ปลูก นะครับ จะมีรากติดไปให้ด้วยนะครับ แปลงนี้แยกไปเมื่อเช้าแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะแจ้งหลายคนมองว่าหญ้าตัวนี้ ไม่แตกกอหรือว่าอะไรเงี้ยครับ คือที่สวนผมเป็นแปลงที่ว่าปลูกขายนะครับ ผมจะไว้ต้นพันธุ์เยอะไม่ได้นะครับ กอหนึ่งผมจะไว้แค่ประมาณสามต้นเท่านั้นนะครับ ต้นแม่ เพื่อให้หน่อที่โตขึ้นมาสมบูรณ์ไม่แย่งอาหารกันจนเกินไปนะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้เยอะๆนะครับ ไม่ตัดไม่แยกเลยนี่ครับปลูกหนึ่งหนอ ก็จะได้ประมาณ ที่ผมเคยนับได้นะครับ ตัดจากกอตรงหน้านี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ต้นนะครับ ต่อหนึ่งกอ นะครับ ราก ม่วงของแท้นะครับ อันนี้เป็นจากการที่ผมแยกหน่อออกไปแล้วนะครับ ใบใหญ่โปรตีนสูงนะครับ ความสูง สามถึงสี่ เมตร ตอนนี้ท่วมหัวไปแล้วนะครับ ตรงนี้ หญ้าฮาราฟัสบราซิลนะครับสำหรับท่านที่จะไปปลูกจำหน่าย หรือจะไปทำเป็นอาชีพเสริม ก็แนะนำนะครับ สามารถปลูกได้ หรือจะปลูกขายใบก็ได้นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตันต่อไร่ สามารถ ในการจะไปบดไปสับไปหมัก ได้นะครับ ถ้าสนใจติดต่อนะครับ ผมมีโปรโมชั่นให้ครับผมขอบคุณครับ